ดีมีความสุขค่ะทุกคน วันนี้สวนน้อง เอ ที เอ็ม พันไม้ก็จะพาทุกคนมาเปลี่ยนกระถางให้ อ่ากวักมรกตดำด่างต้นนี้นะจ๊ะ เขาก็จะมีรากแล้วค่ะ นี่เห็นไหมทุกคน รากมาแล้วเนาะ อ่าชำได้เดือนกว่าค่ะ รากก็ น่าจะโอเคแล้วเนาะ เราก็จะเราปล่อยแล้วนะคะ แต่ว่าน้องคงอยากจะตั้งแม่อยู่กับเราเนาะ ถ้าบางแบบนี้กิ่งแบบนี้นะจ๊ะ เขาจะให้ลูกออกมาที่สวยมากๆเลยค่ะ เราก็จะมาเปลี่ยนวัสดุปลูกนะ เน้นโปร่งโล่งสบายนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ทำให้ไม่ยากเนาะ อันนี้ก็กระถางออกซิเจนเหมือนเดิมค่ะ นี่เนาะ อันนี้ก็เป็นดินปลูกนะจ๊ะ ดินปลูกก็จะมี อ่าดินที่เราผสมไว้เนาะ ผสมหลายอย่างเลยค่ะ เพอร์ไลท์ใบกัมปูทรายแล้วก็ อ่า vermiculite แกบแกบดิบแกบดำเนาะ อ่า เปลือกไข่ค่ะเนี่ยหลักฐานเปลือกไข่เนาะ อันนี้ก็เปลือกไข่ด้วยจ้ะ แล้ววันนี้เราจะใช้ peat moss ด้วยเนาะหนึ่งส่วนเนาะ ดินปลูกนี่คือแม่น้อง เอ ที เอ็ม ก็จะ อ่าจำสูตรไปค่อยได้นะจ๊ะ แล้ววันนี้เราจะใช้ขุยมะพร้าวสับด้วยค่ะ นี่ เสร็จแล้ววันนี้เรามีตัวนี้จ้ะ อันนี้จะเป็นเปลือกสนเนาะ เราจะใช้เปลือกสนของ เดี๋ยวนะแม่น้อง เอ ที เอ็ม อันนี้จะเป็นเปลือกสนฝรั่งเศสนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย อันนี้เปลือกสนฝรั่งเศสเนาะ เออเราไปรื้อรื้อดูวัสดุปลูกที่เราเคยสั่งมา เราก็จะนำมาผสมผสมกับดินปลูกนะจ๊ะ นี่ค่ะ เดี๋ยว แล้วเราก็จะใช้วันนี้เราจะใช้เป็นอ่า ดินญี่ปุ่นนะจ๊ะ ดินญี่ปุ่นนี่จะช่วยในเรื่องการวัดความชื้นหน้ากระถางได้ค่ะ ถ้าถ้าเกิดสมมุติว่าเขายังมีความชื้นอยู่ดินก็จะเป็น อมเปียกน้ำเนาะ แต่ถ้าความชื้นหมดแล้วน่ะ ดินเขาจะกลับมาสู่สภาพสีนี้จ้ะ อันนี้ข้อดีของดินญี่ปุ่นในการปลูกกวักมรกตนะคะ แล้วแม่น้อง เอ ที เอ็ม ก็มีอ่า ดินเก่าเนาะที่เราผสมทิ้งไว้เรายังไม่ได้ปลูก เราก็จะนำมาเทผสมกันค่ะ อันนี้ก็จะมี vermiculite peat moss แล้วก็หินภูเขาไฟนะคะ เราก็จะนำมาผสมกันค่ะ แล้วก็ อันนี้จีโกนะจ๊ะ กันมดกันแมลง ไมโครไลซ่าค่ะ เชื้อราดีเนาะ แล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสกับเทอร์โบเนาะ แค่แล้วเราก็จะ ปลูกเลยค่ะ นำมะพร้าวนำมะพร้าวสับใหญ่เนาะ รองกระถางเหมือนเดิมค่ะ เพื่อที่วัสดุปลูกของเราจะได้ อ่าไม่ไม่ร่วนออกเนาะ เพราะว่าเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย เป็นตาตานี่คือ อ่า เขาจะเป็น ไอ้นี่น่ะ เออ ทำให้ทำให้ต้นไม้เรามีออกซิเจนนะคะ อันนี้เราก็ทำแบบง่ายๆเนาะ เนี่ยโอ้ย ฟังแม่น้อง เอ ที เอ็ม ชี้โมเนาะ นี่ค่ะ ดำอย่างนี้เนาะ หลังจากที่เราใส่รอบๆเรียบร้อยแล้วแบบนี้เนาะ อันนี้เราก็กันให้ไม่ให้ดินออกเนาะ เราก็นำ อ่าขุยมะพร้าวนะคะ ผสมกับดินปลูกเลยค่ะ เพื่อเขาจะได้คงความชื้นเนาะ เราจะเน้นโปร่งโล่งสบายนะจ๊ะ วันนี้ เราทำแบบง่ายๆกันเลยค่ะ เราก็นำดินกับเจ้านี่เนาะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ อึ๊บ ดินปลูกสูตรนี้สูตรโปร่งโล่งสบายเนาะ อันนี้ปลูกให้เห็นเลยค่ะ เพราะว่า เราไม่หวงสูตรเนาะ ก็ใครไปทำตามก็ทำตามกันได้นะคะ ก็เน้นใบกัมปูหมักนี่แหละค่ะ แล้วก็ใส่กันมดกันแมลง ลงไป เสร็จแล้วก็ อันนี้คือนางเอกของเรื่องเลยค่ะ เราจะตั้งแม่แล้วเนาะ อึ๊บ อ่า เราก็บีบออกหน่อยนะคะ เพราะว่า เขาอยู่ในแก้ว อยู่ในแก้วกาแฟค่ะ เราก็บีบออกเนาะ เสร็จแล้วก็ อึ๊บ นี่ค่ะ เห็นไหม อันนี้เราก็ลอง ลอง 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 ลองแก้วด้วย อ่า มะพร้าวสับเหมือนกันนะคะ น่ะ เห็นไหม ราก รากมาเยอะแล้วค่ะ ทุกคนเห็นรากไหมคะเนี่ย เห็นไหม เนี่ย รากมาเยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะ นี่ เห็นไหมทุกคนมีหัวแล้วด้วย ดูสิ มีหัวใหญ่มากเลย ดู นี่ เห็นแท่นๆเลยค่ะ เดี๋ยวดูซิน้องจะมีหน่อหรือยัง น้องพร้อมที่จะมีหน่อแล้วนะคะเนี่ย อุ้ย หัวเริ่มโตแล้วค่ะ นี่ นี่แสดงว่า อ่ะ ดิน ดินชำสูตรนี้นี่คือได้ผลดีมากๆเลยนะคะ น้องหัวใหญ่มากเลยค่ะเนี่ย เห็นไหมทุกคนดูสิ เห็นเราก็ปลูกได้เลยค่ะ ให้น้องอยู่กับดินเก่านะคะ เขาจะได้ รู้สึกว่า อ่า ยังอยู่แบบสภาพเดิมเนาะ นี่ค่ะ เราก็นำ สูตรวันนี้คือที่แปลกไปก็คือเอาเปลือกสนฝรั่งเศสค่ะ ลองสักหน่อยนะ นี่ ไหมวันนี้คือพามาดูสูตร สูตรไม่จำ จำไม่ จำไม่ค่อยได้นะคะ ไม่ต้องถามนะคะ สูตร สูตรคือไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งค่ะ นี่จ้ะ แล้วก็ใส่ดินปลูกลงไปเลยค่ะ แบบนี้เนาะ อึ๊บ นี่ค่ะ เนี่ยไม่ยากเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย เห็นไหม ไม่ต้องอะไรมาก นี่ค่ะ หัวมีแล้วรากมีแล้วก็พร้อมที่จะมีหน่อนะ แล้วก็นำขุยมะพร้าวนะคะ นำขุยมะพร้าวนำขุยมะพร้าวมาโปะแบบนี้เลยค่ะ อันนี้พาทำให้ดูเลยเนาะ ไม่หวงสูตรเลยค่ะ ส่วนดินปลูกก็ผสมกันเอาเองนะคะ ก็แล้วแต่สวนใครสวนมันเนาะ ทางนี้ก็เน้น เน้นโปร่งโล่งสบายค่ะ นี่แล้วก็เคาะนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ อ่า ไมโครไลซ่าสักนิดเนาะ อันนี้คือไมโครไลซ่านะจ๊ะ ใส่รอบๆเลยค่ะ นี่แล้วก็ผสม เดี๋ยวเวลาเรารดน้ำเขาก็จะลงไป ลงไป อ่า อยู่กับ กวักมรกตเรานะ ทีนี้เสร็จแล้วก็ใส่ นี่เลยค่ะ อ่า ปุ๋ยเนาะ ใส่ปุ๋ยสักนิดนึง อ่า แม่น้อง เอ ที เอ็ม ก็ขยันใส่แต่ช่วงแรกๆนะคะ พออยู่นานๆไปก็ไม่ค่อยได้ใส่แล้วค่ะ อ่า ทีนี้เสร็จแล้วเราก็ นำ นำดินญี่ปุ่นค่ะ เราไปค้นดูวัสดุเก่าๆที่เราอ่าซื้อมาไว้เนาะ เราก็นำมาใส่ นี่เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ข้อดีของดินญี่ปุ่นแม่น้อง เอ ที เอ็ม ก็อธิบายไปแล้วเนาะ นี่เสร็จแค่นี้ก็เสร็จค่ะ กระถางนี้คือใช้ดินญี่ปุ่นในการ อ่าคุมกระถางนะคะ แล้วก็ แล้วก็มี อ่าลูกหินเหลืออยู่อย่างนี้เนาะ นี่ค่ะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดาย เพราะว่าเราใช้ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์ เราซื้อมาไว้แล้วเนาะ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าพามาจับมือปลูกเลยค่ะ นี่ แค่นี้ก็รดน้ำแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ สวยไหมคะทุกคน แล้วก็โรยกันมดกันแมลงอีกชั้นหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ แค่นี้เอง เสร็จแล้วค่ะ อ่า แล้วเราก็ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ นำไปวางไว้ในร่มเหมือนเดิมค่ะ โดนแดดช่วงเช้าแล้วก็ อ่า ช่วงบ่ายก็ดูอยู่ในร่มเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ แล้วก็นำไปวางในร่มแล้วก็รดน้ำนะจ๊ะ โดนแดดช่วงเช้าๆก็พอค่ะ เดี๋ยวรอนอน้องได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ